อุ้ยทำไมมัน เอาหน่อย เออลด เรามันคือทีมเวิร์กนี่เก่งเหรอ อีปทอง นี่แน่ผีเสื้อโดนผีเสื้อเก็บ ปล่อยปลายผีเสื้อราตรี ผีเสื้อราตรี สวัสดีครับ มาพบกับ indymeen อีกแล้ว indymeen ครั้งนี้ เช่นเคยเป็น ROV ไป ROV กันเลย เราเลือกเป็นผีเสื้อราตรีนะครับ เป็นผีเสื้อราตรี คริกซี่อ่ะหมุนตัวหน่อยวืบเป็นไงเป็นไง ชุดสวยป้า skin แรกนะครับ ไม่มี skin เลยครับ นี่เลือกเรียบร้อย ไปเจอกันในเกม ไปเริ่มได้ เราเป็นคริกซี่ตัวเขียว ออกเดินทาง ตามหาความรัก
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ ไม่มีสักดอกเลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็เป็นผีเสื้อ แต่เป็นผีเสื้อแบบสีสันสดใสสีแดง นั่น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  ฮะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เออผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ งั้นเธอเป็นไร ไปเลย <laughs> โอ้ยชอบเสียงเพลงมาก นี่เด้งเด้งโอ๊ยโอ๊ย นี่นี่ นี่นี่ เธอทำได้ ฉันก็ทำได้ นี่
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
นี่ อย่ามาเดินเหยียบดอกไม้ฉันนะ นี่ นี่ อย่ามาเดินเหยียบดอกไม้ฉันนะ ให้มันรู้ ให้มันรู้ อืมฟาดบาย เจอเป็นไงเป็นไง ผีเสื้อซุ่ม ผีเสื้อซุ่ม
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่ อุ้ยทำไมมันสำเนียงดีขนาดนี้ <laughs> อุ้ยไม่มีใครหยุดข้าได้ เขาว่าอย่างนั้นนะเดินออกมาสิ เอาหน่อย เออลด เรามันคือทีมเวิร์กมันคือทีมเวิร์กไม่มีสีฟ้ากลับไปเอาสีฟ้าก่อนนะ กลับบ้านเพื่อเอาสีฟ้า สีฟ้าของฉันและเธอ หมุนหมุน หมุนอุ้ยเหมือนที่จอดฮอเลยเนาะเอ๊ะ ก็คือที่จอดฮอไงมันเป็นธีมโคนัน
ถูกโจมตี
ให้มันรู้ซะบ้างสิ ว่าใครเป็นใครยังไงพูด นี่เก่งเหรอ อีปทอง หืมหืมหืมไปไหน อืม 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 เดินนักนะ สู้มัน จะไปกับแสงสี กับปีกที่สวยสวยให้มือไปเสื้อราตรี อุ้ยร้องพอจัง เฮ้ย
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เออ ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่เห็นค่าชีวิต อืม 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 อย่าวิ่งหนีฉัน อย่าให้ฉันได้สู้รบ ปรบมือกับใคร ฮะ ลุมเขาเลย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อืม อย่ามาเดินเหยียบดอกไม้นะ ฉันชอบเธอมาก คริสซี่
Yes!
พี่ยอนจัดการ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Let the water flow. อย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามานะ นี่ เจอฝนดาวตกจบ อืม อืม ให้มันรู้สไปเรื่อง อย่ามาเก่งนะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คริ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
คริ อ๋อ อ๋อฉันโดนป้อมแย่ง
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
อืม ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่ เป็นไรอ่ะ สู้ สู้ สู้เขา อุ้ยข้างล่างโดนลุม ตายแน่ ตายแน่ ฉันอยากไปช่วยเขา
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เขาเหยียบดอกไม้ฉันนะ อุ้ย เก่งมาก เฮ้ย ฉันไปช่วยอยู่ เลนดาร์ก เลนดาร์ก
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ซื้อได้แล้ว การห้ามฟื้นฟู ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตเหรอ ไปเลย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เออ อย่ามาเดินเหยียบดอกไม้ฉัน อ้า มีคนมา
นี่คืออาณาเขตของฉัน
วิ วิ จะไปไหน ฉันจะตีป้อมเธอ ตีป้อมเธอ ให้ป้อมเธอแตก ป้อมเธอแตก ฉันชนะแน่นอน เออ ไม่ควรมีชีวิตอยู่เด้อ ไม่ควรมีชีวิตอยู่ คริซี่ จัดการ พี่คนนี้ชื่ออะไรซานิสหรอ เออ ฟัน ป้อม เออ เออ ปึ้ง
อย่าเดินเหยียบดอก
ปึ้ง
อย่าเข้ามานะ
ของเราถูกโจมตี
เออ ฉันช่วยชีวิตแล้วนะ วิ่งออกมา
Yes!
เออ เออเออเออฉันจะตายแล้วเออเออเออฉันกลับบ้านดีกว่า ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไปฉันจะไปช่วยเธอฉันจะไปช่วยเธอเอง
Dominating. Shut down. Your tower has been destroyed. Shut down.
นี่แน่ผีเสื้อโดนผีเสื้อเก็บ ผีเสื้อโดนผีเสื้อเก็บ
An enemy has been defeated.
ฉันมันยั่วฉันมันบดฉันมันยั่วฉันมันบดยั่วยั่วบดบดเด้อผีเสื้อดองพี่น้องพี่น้องเอ้ยนั่นนั่นนั่นกระรอกน้อยกระรอกน้อยคอยรักมาแล้วเด้ง
อย่าเดินเหยียบ
เด้งกระรอกน้อยคอยรักเด้งอืมอืม เออเออเออสักหน่อย ตกตับนี่ตกตับเด้ง ปล่อยปล่อยผีเสื้อราตรี ผีเสื้อราตรี นี่โอ้โห เด้งผีเสื้อราตรีผีเสื้อราตรี ยิงไปเด้ง เด้งยิงปล่อยผีเสื้อโดนเขาเด้งเด้งเด้งเขาลดยิงยิงปล่อยวงกลมตีป้อมเดินบนให้สวยงาม Miss Thailand นายอาเซ่ เฮ้ยชนะรอบนี้ เย้ Victory ยั่ว สนุกจังเลยพอชนะก็มันก็สนุกนี่นะนะ รถ อุ้ยท่าสวยมาก เออยั่วๆบทเลยนี่บินวิบวิบ นี่ไงเราจะให้กำลังใจเพื่อนๆโอ้ยดาวขึ้นแล้วสองอันเลย นี่ ให้กำลังใจเพื่อนก่อนด้วยการกดไลค์เออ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  ลด สนุกจัง จบแล้วครับการเล่น อาร์ โอ วี ของเราอย่างเมามันเลยเมื่อกี้นะครับรอบนี้เราเป็นผู้ชนะเราเป็นผีเสื้อราตรีผู้ชนะนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับใครมีคอมเมนต์อยากติชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะ มาคอมเมนต์กันได้เลยว่า indymeen แบบเออใน อาร์ โอ วี เป็นยังไงบ้างหรือใครอยากมาร่วมแจมนะครับก็ลองคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะได้ทักทายคุยกันแล้วก็ไปเล่น อาร์ โอ วี กันนะครับสวัสดีไปแล้วครับบ๊ายบายลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้ indymeen ด้วยนะครับ อาร์ โอ วี เย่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  ยั่ว